ตุ้มตุ้มตุ้ม
ข้างล่างเลยละมั้ง
โอ้ยต้นสโหนต้นมันสโหนแห้ง
เอามาเป็นเอามาปกติก็ได้แล้วมั้ง
ได้น่าจะ
ทิ้ง
ตกลงประเคนอาหาร
ได้แล้ว
เอาไปทำ
หมดเรียบร้อยแล้ว
ฟืนได้อีกหลายวันหลายเบิดหลายคืนเลยนะ ไปทำฟืนได้เป็นหลายเดือนเลย
อันนี้ตัดเพื่อให้แตกก็แบบ
มันแตกเอง
นั่นอีกกลุ่มครับ
ท่านนินไทยคะบีบแต่ให้กลุ่มซ้ายมือเลยค่ะ
อ๋อกลุ่มนี้กลุ่มนี้
ซ้ายกลุ่มซ้ายมือกำลังบุกป่าอยู่ค่ะ
ไหนอะมองไม่เห็นนะ
นี่ไงตรงนี้
นี่คือสอง
ตรงนี้ ลุกลุกลุก
เล่นอะไรเล่นอะไรประพัด
พัชริน
โอ้หัดแรงเกินลุกไม่ไหวเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหก
เออ
ว่ายน้ำตัวเบาเลยนะคะพ่อคะ
ก้มกราบพระพระครูแล้วลุกไม่ขึ้นหรอ
โอ้ว่ายน้ำตัวเบา แก่ๆไปลงว่ายน้ำ
อ้าวพ่อแก
โอเค
เอาพ่อแกไปอยู่นั่นน่ะ
อ่า
ครับนั่งอยู่จุมปุกอยู่ตรงนั้น เป็นหวัดเป็นหวัดทั้งบ้านเลยเจ้าเอกเจ้าแกเจ้าฟองเอี้ยม
อ่านักบินนักบิน
นักบิน
ธรรมชาตินักบิน
เปลี่ยน เปลี่ยนอาชีพมาเป็นนักบินแล้ว
ทำได้หลายอย่างนักร้องก็ได้นักรำก็ได้
วันหลังลอง วันลองไล่นกดูให้ดูด้วย
ครับ
ไม่คิดว่า เขามีออกแบบ
นี่นี่
เอาไอ้ เนี่ยทำมีหางทำอะไรเหมือนนกอินทรีเลย
เจ ไอ
โอ้เครื่องบินอยู่นี่
นักบิน โอ้ทำถนนซะเรียบเลยเว้ย
โอ้โห บดนะคะได้บดด้วยก็เลย
เออน่าเดินเลย
เป็นหลังเต่าเลย
เออ
ผ่านฟ้าก็บอกให้สุวรรณรีบเอา ลูกลังไว้บนนั้นนะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เหลืออะไรเลย
มันใน ฐานภูเขาแล้ว
สุวรรณก็บอกขี้เกียจผมขี้เกียจเอาลงอีก เดี๋ยวขึ้นเอาลงอยู่
แต่ว่าทางนี้ก็ลงได้แล้ว กำลังเปิดป่า
โอ้โหนี่เป็นเป็นกอเลย ยกยกไปไว้ไหนเนี่ย
มันล้มเนี่ยนะ
ฮะไม่ครับเกตออก
ดันออกเลย
เกตออก
ตอนรถมามันก็
ดันออก เดินทีมันคงฝังอยู่ครับ
กอไผ่เหรอ
นี่พระท่านลงได้
ลง
ไม่คุ้มมั้งยกไป
แล้วค่ะ
ลงไปทำไมอ่ะ
ยกไปตั้งไม่คุ้ม
เปล่าค่ะหมายถึงว่าคราวหน้ามารู้แล้วว่าเดินได้
เออ
มันไม่ใช่แผ่นหามใช่หรอ
นะครับ
อุ้ย
ไม่ไม่หนาม
ดูที่กอสโนแห้ง
ผ่าแบบนี้
สูงมากเลยนะ
เต็มไปหมดเลย
มันก็ไป
ไม่มีใครไปปลูกมันนะครับ
รถไฟ
ขึ้นเอง
ปีหน้ามันก็ขึ้นอีก
เราไปวางตรงไหนก็ขึ้นนะ
มันแตกสปอร์มัน
หญ้า
เออแปลกดีเนาะ
กระจายมันก็ขึ้นเออ
ต้น เรามีที่ตั้งห้าสิบสามไร่
พอไอ้นี่มันแตกก็หมดแล้วมันก็กระจายไปทั่ว ถ้าไม่มีอะไรแข่งมันมันก็ขึ้นเอง
<laughs> ขึ้นใหม่ น้ำท่วม
ถ้าอะไรแข่งมันงำมันมันก็ขึ้นไม่ได้
ถ้าไม่มีต้นไม้ใหญ่นะครับ
ไม่ไม้ใหญ่ไม้เล็กก็มาแข่งกัน
ที่ที่ใหม่ที่ซื้อนี่ต่ำกว่าตรงนี้หรือว่าสูงกว่า
มายาลาบแข่งกัน
ต่ำกว่าสิ
ตรงนู้นน่ะน่าจะสูง
อ๋อ ระดับอันนี้มันถมอะ เราถมขึ้นมาเยอะแล้ว
แต่บางทีเรา
แล้วเดิมทีมันก็ขนาดนี้
ดูไม่ออกนะบางทีไอ้ที่สิบห้าไร่
ครับ
นั่นน่ะ น้ำไม่ท่วม
อืม
ตรง
อืม
แต่
ที่เราน้ำไม่ท่วม
แต่เขาไม่ได้เอาหน้าดินไปขายอะไรใช่ไหม
ใช่ไม่ได้ไปขาย
มีนะบางส่วน บางส่วนที่ขุดเป็นสายใหญ่
ว่าเดี๋ยวก็ทางน้ำก็จะเปลี่ยน
อย่างนั้นเราดูตรงนี้เราดูไม่ออกอะ
แถวนี้มัน ครับ
อ๋อ
เหมือนอาจารย์ตายบอกว่าอะไรตัวแมง ตัว แมงแมงอะไรที่มันกินผลไม้อะแมงวันทองอะไร
อ่า
มันเลือดไตใบไม้ที่โค้งมันไม่รู้หรอกว่าโลกมันโค้งอะไรมันคือ
<laughs>
ความเล็กของมัน
อืมมือดัน
มันแยกไม่ออกเราอยู่ตรงนี้เราก็ไม่รู้แล้วที่
ว่าโลกมันโค้ง
จริงๆนึกว่ารู้ว่าประวัติก็คือทุกปีน้ำท่วม
นี่เราอยู่ผิวโลกแล้วเนี่ย
เราอยู่เสียวเลย
อะไรอย่างนี้
นี่เราเดินอยู่บนผิวโลกเนี่ย
มันใหญ่มาก
การทำ contour เราก็ดูตรงที่ว่าระดับน้ำตรงไหน
เหมือนมดมันเกาะเดินอยู่บนผิวโลกอ่ะ
คือถ้าถ้าถามชาวบ้านแถวนั้นว่าน้ำถึงทุกปีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ต้องพวกนักเดินทางไกลที่ว่าขอบโลกมันแบน ก็เลยเดินทางไปให้สุดขอบโลก
อืม
พอเดินไปแล้วเอ้ามันไม่สุด เฮ้ยไม่สุด
มันวน
เออมันก็กลับมาที่เดิม <laughs> มาโคโปโลหรือว่าอะไรโคลัมบัส
แถวนี้ไหมครับ
ฮะ
Adventure
ไม่ต้อง
อ่าเจอธรรมชาติ
อย่างนี้ดีกว่า
นี่หว่า
อ๋อ คือเมื่อวานนี้คุณชวัฒน์เขามามาเลยบอก ให้คุณชวัฒน์เขาไปดูโคกหนองนาเพราะเขากำลังสนใจ แต่เมื่อวานอาจารย์ได้อยู่ใช่ไหม
ทุกวันนี้ยังมีคนเชื่ออยู่นะครับ
นะ
โลกแบนเนี่ยมีลัทธิคนเชื่อว่า
โลกกัน
เดี๋ยว
โลกแบน
ในสวน
ตอนเย็นให้สัมภาษณ์
นี่
สวน
ที่ดินนาอยู่
นกกระเต็น
สวน
สวนในเนี่ยค่ะเอ่องาน
นกกระเต็นกินปลา
อ๋อ
เพื่อฟ้าดินเพื่อ
นู่นนู่น
สวนงานเพื่อฟ้าดินเนี่ยนะ
ฟ้าดิน
นกกระเต็น
อ๋อ
เล็กๆตัวเล็กๆที่ที่ใกล้ๆนี่
อ๋อ ตอนบ่ายอยู่ที่สวน
<laughs> แผ่นฟ้าดิน
<laughs> เขารู้เขารู้สึกว่าการเมืองนี้ต้องมาทำโคกหนองนาแล้วตอนนี้
อืม
ทำอย่างอื่นทำอย่างอื่นมันจะ
แสดงว่าพวกนักการเมืองตกงานละ
พระมหากรุณาธิคุณ
<laughs>
ว่ามาทำงานจริงๆอะ
ค่ะ
อืม
ค่ะคราวเนี้ยมาทำงานจริงๆว่า ที่ผ่านมาไม่ได้ทำงานการเมือง
อืม
งานการเมืองมัน เป็นงานเลยนะมันงานเล่นๆ
เอออาจารย์เอ่อ
อืม
ที่ที่โคกหนองนาเนี่ยยังจะพอปลูกเขาไร่ได้อยู่ไหมถ้าจะปลูก
อะไรเป็น ปลาอยู่
ช่วงนี้สามเดือนนะ
มันกลางหิน
ถ้า ถ้ามีพื้นที่ปลูกหรือเปล่า สามเดือน สามเดือน
สามเดือนได้กินนี่น่าสนใจนะ
โอเคอ่าอ่าได้ อาตมาคิดว่าน่าศึกษานะดูดู น่าจะเป็นตัวที่เลี้ยงง่าย ดูเลี้ยงง่าย
นี่ยอดมันมาจุ่มกันหมดละ
อืม
อืมติดสนิทเลย
อ่า เออนักวิชาการเขาเขา
ทายที่ว่าซ้ายหรือขวา
ได้ข้อสรุปว่ามันแทน
โอ้ยไม่ต้องทายหรอก
ปอเทืองแทนอะไรพวกนี้ได้เลย
รู้แล้ว
บังออนรออยู่
บังออนรออยู่
อ๋อลอย
<laughs> หัวโตด้วย
เจอเจอไหมเจอไหมไหม
เจอหัวโตไม่รู้ไปหายังไงเจอเปล่า
โอเค โอเค
แต่คิดว่าไม่น่าพลาดเพราะจำได้ว่าผมเอาออกมาจากรถผมไม่ได้
เจอแล้วก็เอามาพอดีแหละ อืม
อ๋อเขา
เอาไม้มาด้วย
อืม
เขายังไม่มีหรอกเขาเพียงว่าเขาจะ
นึกออก
มันไม่ร้องเหรอ
มาช่วยเชื่อมระหว่าง
<laughs> ไม่ลองมันไม่มีฟังก์ชันนี้
ชาวอโศกกับคนข้างนอกได้ยังไง
น่าจะลองเนาะลืมฉันเอาฉันไปเอาฉันไปด้วย
คิดว่าเขาจะพยายาม
เออ
อืม
เอาขยายให้มัน รูปแบบประวัติของเราเนี่ยออกไป
เดี๋ยวนี้มันมี Apple เขาทำ AirTag ฮะ
โลกที่โลกก็จะเข้าใจได้
เหรอ
เป็นชิ้นเล็กๆไปแปะกับวัตถุไหนมันวิ่งไปไหนเราก็จะมี
มีความสามารถอยู่แล้ว
รู้อ๋อส่ง
ดูตามดูได้
จี พี เอส มา
AirTag
อืม
กันของหาย เอ้ยเมียก็เลยเอาไปติดที่รถผัว
สปายเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
<laughs> ผัวไปไหนรู้หมดเลย
อ๋อเป็นแม่เหล็กนะ
<laughs>
อ่าเรียบร้อย ไปไหนไปด้วย โอ้ยทำไมมัน อย่างนี้ มันเสียเสียงดังดัง
พวกเขาเจาะไอ้ไข่เข้าไป
เสียงแห้งๆ
สนิมแล้วเนี่ย
ทำงานหนัก
เก่า
ปลูกต้นหอม สงสัยลุงไม้ล่มให้ปลูกมั้งเอ้ยรถในแป้งนี่หรือหินไทย
ไม่ใช่
ถึงไทย
ในขณะ
ถึงไทยอยู่กี่
นี่ไงช็อปเปอร์นี่ไง
อ๋อ เออใช่
กขต
อ๋อมันมันเยอรมัน
อตเจ็ดหกสาม
ที่ บ้านเกิดเมืองนอนนะ ที่โตนเด้เออ
สิโตนเด้
ตอนนี้
โอ้โห
หน้าที่โตนไหม
บึมบึมเลย
ฮอนด้าฮอนด้า
มันหน้าที่โตนไหมเนี่ยแบบนี้
โอ้ดูล้อดิค่ะดูแม็ก
ล้มทีนึงก็ตัวใครตัวมันยกไม่ไหว
ร้องไห้เลย ช่วยด้วยช่วยด้วยยกไม่ขึ้น
อ้าวหลวงปู่มา โอ้ <laughs>
ปูมาหลวงปู่โพ
อันนี้รถ
ท่านท่านฟ้าไทย
เกี่ยวกับไทยอ่ะ
ท่านดูแลหลายสวน
กินสนิท โอ้ ขุดหาหนูแล้วเนี่ย
โอ้หาแย้เหรอนั่นน่ะสินสนิท แย่หาอะไร
อ๋อนึกว่าหาแย้กัน
แย่แย่แย่ก็หาแย้
ตอนนี้หมูแพง
<laughs> ปลูกถั่ว
เออจริงเนอะ หมูแพงก็ปลูกถั่วที่
เออ กินถั่วแทน
หมูแพงก็กินขี้หมู อุ้ย
เมื่อวานดูข่าวที่เอ่อชาติพันธุ์เขาปลูกผักกาดแล้วผักกาดมันถูกมากค่ะ
เออ
ขายส่งสองบาทเขาได้บาทเดียวเขาก็เลยให้คนมาตัดกินฟรีเลย
เออดีกว่าเนาะใช่
มันถูกเกินไป
คนมากินก็ไม่กิน
ทำตั้งเยอะ ได้ได้บาทเดียวโลละบาท
โอ้แค่บาทเดียวอ่ะ
โอ้เอาไปอันนี้ดอง
เห็นโอ้โห
ผักกาดดอง
อืม
ดองขายเนาะ
ดีแล้วล่ะ ปลูกไว้แจกกันกิน
เพราะว่าตอนนี้ผักจีนเข้ามาเยอะ
อ๋อ
มาเลยตลาด
เหรอ ยาแถมยาเพียบ ขนาดกล้วยกล้วยน้ำว้ายังมาจากลาวไหมครับ
ใช่ค่ะ
กล้วยน้ำว้ากล้วยหอม แต่ว่าในลาวนี่ก็มีเขา พัฒนาไปเยอะ
อ้าวสวอนอยู่ตรงนี้
อืม
ลาวเขาผลิตยาไอ้อะไรนะ
มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
อ๋อวัคซีน
อะไรรักษาโควิดได้นะ
ที่ได้เห็นเป็นฉาก
วัคซีน ยาเลย
ห้ามลงเกินสองคนฮาน
มันดำน้ำอยู่นะขึ้นอยู่
ขึ้นมาได้ไงน้ำท่วมไง
ปรับปรุงดีๆก็มีเด็กเล่นได้นะเนี่ย
อืม
มันเมื่อยโอ้โหถีบยากถีบไม่ค่อยไปเลย
แล้วไปไอ้ที่ปั่นที่เขาดินอ่ะจำได้
เออเออใช่
โอ้ยไม่เบาเลยมันหนัก
เขาดิน
ถีบแล้วเมื่อย
มันเท่ค่ะไป
เมื่อก่อนนี่มันจะไหนชั่วโมงละสิบบาท อืม ไม่ถึงห้าบาท อ่าอ่าอ่านี่คืออะไรนะ อะไรอ่ะ
ที่เท่าค่ะ
อ๋อมาใส่เป็นด่างถมดินเนี่ย
ที่เท่า ค่ะให้ดินมันด่าง ดินมันเปรี้ยว
อืม
ก็เดินลงไปนี่ไปดู
อยู่เขตจิกมาศ
ไปไม่ใช่ไปดู
ราม
รามจักร
รามดาม
ดูสะพาน กลางตรงนี้เด้อ ขนาดอยู่ลงสะพานเด้อมากลางตรงนี้เด้อ จะลงสะพาน
ไปเลยค่ะไปเลย
เออ กลับแต่ไกล
เออเอา
เอา
เฮ็ดยังกันนะเอารถมา
ลบละ
พ่อครูคะมีว่ามีเรื่องว่าจะถามค่ะ
เอาถาม
ไอ้ ที่สุด คำว่าถูกที่สุดนะคะ
ถูกที่สุด
ถูกที่สุดเนี่ย
ที่ร้านอะไรอ่ะ
คือ มันมีคือครูสอนมาตั้งตอนจำตอนตอนนั้นจำได้ว่าถูกที่สุดเนี่ยมันต้องมีข้อเดียวตอนออกข้อสอบ เขาบอกว่า
ถูกทุกข้อ
ให้เลือกคำข้อที่ถูกที่สุด
อืม
แล้วข้อ ข้อกอข้อขอข้อคอข้องอถูกทั้งกอและคอ
อ่า
อืม
คำตอบเขาบอกว่า ให้เอาข้องอเพราะว่ามันถูกทั้งกอและคอ
เออ
อ่า
แต่ทีนี้ครูสอนมาว่าถูกที่สุดมันต้องมีข้อเดียว
ถูกที่สุด
นั่นแหละข้ององูไงข้อ
ก็
ก็ใช่ไง
เดียว
ก็เลยจะถามว่าครูว่าเอ๊ะมันมันมันต้องยึดสัญญานี้ได้ไหมคะ
ถูกที่สุด
ได้งองูไงข้อเดียวนี่แหละคืององู
ก็ถูกแล้วอย่างท่านว่า มันถูกที่สุดไงถูกทั้งสอง
คะ
งองูไง
ข้อ
งองูถูกทุกข้อเดียว
เออ
ถ้าตอบกอและตอบกอหรือก็ไม่
ฮะ
มันยุบลงเยอะค่ะ
ถูก
ค่อยๆ
ไม่เห็นยากเลยเนาะ
ครับ เก็บเก็บเก็บ น้ำดำไหม
โอ้โห ทำไมไอ้ไอ้หญ้ามันไปขึ้นบนเชือกได้เนาะ
เออทำไมมันดำดำ
ก็ใสนะครับ
ใช่ใช่
ดำเนี่ยแหละใส
แต่ครับแสดงว่าที่โคนดำ
มูล
อ๋อดำใสสุภกิณหะนี่เองดำ
ผงคุณ
โคน
ใส
ผงคุณมูลใส
ที่โคนดำ
นี่แหละ
โคนดำ
มันมีป่ามีอะไรกลอง
นี่ต้องข้าม
แก่ง
สะพานโค้งลุงอีก
ครับ
ซีดละ สีสักซีดซีดลง ปีเดียวเองซีด
แกว่งแกว่ง
ท่าน้ำหญิงอ๋อนี่ท่าน้ำหญิง
ละ
อืม
ไม่ใช่ท่าน้ำชาย
ครับ
ท่าน้ำหญิง
เราจะพัก
โอ้หอม
สีม่วงทั้งต้นเลยค่ะ
ไหน นี่
โอ้ยคะน้าออกดอกแล้ว
เออ อะไร
อืม
เอ้ยอันนี้จากข้างบน
เดี๋ยว
คือมันอ่านตนเป็นไงไหม
กินดีฮะ
โอ้ไปเป็นเบสซอ
ไม่เป็นเพราะกินดี
เอ้ยกินดีแล้วไปเกี่ยวอะไรกับเบสซอ
กินดีเนื้อมันจะมันเนื้อมันจะขึ้นมาไอ้ไขมันมีไงฮะ
เนื้อเยื่อดี
อืม
มันก็ไม่ติดกับกระดูก หนังมันก็ไม่ไม่ ไม่ตาย
แน่ นึกว่านึกว่าใน <laughs> อ่าถึงว่าเล่นอะไรอยู่
โอ้ยกำลังทำเอ็มวีอยู่ <laughs> จิกบ้าทำอะไร
เอาต้นเอาต้นอ่อนที่เพาะ
อันนี้คือเราทำในน้ำสิบลิตรนะคะ
แล้วก็มาใส่ในนี้ค่ะ พอแข็ง
อืม
มันจะมีฟองเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
แรงโตขึ้นก็ถึงจะเอาไปปลูกในแปลง
คือ ไม่เป็นไรนะคะเพื่อน
เป็นเนอร์เซอรี่
อันนี้เป็น
ปกติเลยนะคะ
อะไรเนี่ยไม่เกี่ยว
เราก็ตักมาเลยค่ะ
ผักสลัด
เนี่ย จะโดนกากขี้วัว
อ๋อนี่เหรอ
ค่ะ
ด้วยหรือจะไม่โดนนะคะ
เม็ดกระจี๊ดหนึ่ง
แต่ว่าอ๋อมันมีใบเลี้ยงไอ้ที่มันเป็นอย่างนั้นนะ
ว้าวเดี๋ยวเราจะได้กินผักสลัดจากเชกมาศแล้ว
เออคือคำว่า
สลัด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 
แต้มแต้ม
ไม่เป็นรูเทอร์โบแดง
อ่าสลัดมหาทะเลมหาสมุทร
โจรนะโจรฮะต้องเติมด้วย โจรสลัด อ้าว นายนายเป็นไข้เปล่า
ฮะ
ป่วยเป็นหวัดเป็นหวัด
อ๋อ เป็นดิเพิ่งเคยยังชั่ว
อ๋อเป็นหวัดเหมือนกันทำ เหรอ
แล้วพาไปติด
เหรอ
โอ้
ที่บ้านด้วยเลย
โห
ไม่เป็นไร
<laughs> ก็
อ๋อ
โอ้โห
ตรวจโควิดแล้วไม่เจอโควิด
เป็นแต่ว่าเด็กแสดงว่าหวัดธรรมดา
ปัญหาตอนนี้คือไอ้ไอ้หวัดกับเขาไอ้โอมิครอนโอมิครอนเนี่ยมัน
ธรรมดา
มันเหมือนกันเลย
ใกล้เคียงกันมาก
ตรวจ เอ ที เค ยังไม่เจอสักรายฮะ
กับแพ้อากาศอะไรเงี้ยเหมือนกันเลย
แยกไม่ออกเลยว่าอะไรกันแน่
ช่างมาแต่เช้าเนี่ย
เขามาจะมาหากิน มาก็ได้
น่าจะเดินทาง
ได้ได้ ได้เงินได้ทอง
ถึงงานเป็นเหมาเหมาหมด
อ่า สะดวกสะดวก อ๋อ
อืม
อ่า
เออมันมันโทรมโทรมฮะ
ไม่มีใครรดน้ำเปล่า
แห้งแห้งหมด
มันต้องได้น้ำดีนะพวกนี้
มันต้องชื้น
โอ้เขาอุดเขาแทรกแทรกแล้วโอ้โหดูลายดีเว้ย
น้ำมากก็ เออ
สวยดี
มันไม่ตายง่ายหรอกเดี๋ยวนั่น
โอ้ลายสวยดี
ต้องหาที่ใหม่แล้วนี่
เอาไอ้ชันยา ยาไปชัน
อ่าไปพักฟื้นเขาบอกผู้ใหญ่บ้านตรงตรงนู้นอ่ะตรงผู้ใหญ่บ้าน อืมไม่มีแดดไม่มีลม
โอ้โอ้
หมดแรงแล้ว หมดแรงหมดแรงก็เปียก
อ่า โอ้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่เพราะอาจารย์
อืม
ชายกระโปรง
เปลี่ยนใช่ไหมคะ
อ่ะ
อ่า ใช้กระโปรง
เย็บชายกระโปรง โอ
โอ้
้ กำลังจะเรียบร้อยแล้ว
ถ้าเดิน อันนั้นไปอีก
อ่า
นี่นี่นี่ลูกกิ้งไอ้เสียบทราย
ดัดทรายเป็นม้วนเลยอ่ะ
กระดาษทรายเออเป็นม้วนเดียว เหมือนตอนตัด
นี่เหรอ
นี่เนี่ยแต่ตัด นี่ละมั้ง
นี่ไงคะเครื่อง
เครื่องเก่า เครื่องเก่าแต่เครื่องใหม่
เขาว่าจะเอา
เครื่องเก่า
จะเอางานมาสวงสรวงอยู่เสร็จ
นี่แหละ เด็กเขามาใช้มันไฟฟ้านี่มันน้ำมัน
เครื่องใหม่
อืมเครื่องใหม่
อ๋อไปไปจริงๆแล้วถูกก็ถูกหลอกแล้ว
กว้างขวางดี
เหรออ๋อ ดูเขาใจเย็นๆนะครับที่เคยสัมผัสนะเป็นคนสัมผัสใจเย็น
ขับมันรู้แล้วมาขับอันนี้อีก เครื่องใหญ่
อ๋อ
อ๋อเขาขัดบันได
ตอนหนุ่มๆยังบู๊อยู่
เอาทองคำมาฉาบก็เสร็จหมด
อืม
เปลว
ก็ไม่เชื่อ
เปลวนี่ทองแท้นะคะ
ไม่เชื่อว่าเป็น ให้นก เอามาให้นกตีก่อน
โอ้บานประตู ใหญ่
ไม่เด็ด
นี่ไงหน้าต่างหน้าต่างไม้เข้ามา
วงกบประตูหน้าต่างเนี่ยถือว่าเป็นเขาสมัยก่อนเขาต้องเลือกไม้ที่ แข็งที่สุด มาทำเพราะมันเนี่ยมันรับน้ำหนัก
ไม้ที่แข็งที่สุดก็ไม้จิ้มฟันดี
ที่ฟันยันเรือรบ ยันเรือรบได้ คิดดูแล้วกัน
อ่ามันยันเรือ
ไม้อะไรที่แข็งที่สุด
ไม้จิ้มฟัน
ฟันมันยันเรือรบได้
แอบแล้วแอบไปดูแล้ว
อย่า
เปียนี่น่าจะไปฝากผู้ใหญ่บ้านไว้ก่อนเนาะมันแห้งแล้วอ่ะ ใช่สงสารมันละ
เนี่ยหมดเลยอะทั้งหมดอะ
มันแห้งแล้ว
มาตอนนั้นอะเห็นแกว่งไปแกว่งมา
เหี่ยวแล้ว
ถึงใหม่
มันเหี่ยวแล้ว ไม่ไม่เต่งแล้ว
ๆทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดอะ
มันเหี่ยวแล้วไม่เต่งแล้ว
มันไม่เหมาะมากที่ตรงเนี้ย มันรับลม
เออไปดูข้างหน้าที่โอ้เว้ย เออ
ถ้าถ้าด้านนี้อาจจะได้
แทนที่จะตอกมันยาชันเอาไม้มาแซมงี้เลยเหรอ
ขุนพลจนแล้วจนรอดค่ะ
นะครับดินสอพองครับ
ฮะ
ดินสอพอง
ดินสอพองเหรอ
ครับอ๋ออันเนี้ย
อ๋อ
นี่นะคะจนอีกคนหนึ่งจนแล้วจนรอด
อ๋อ
นี่ครับ
จนแล้วจะรอด
จนรอดครับ
สีตัวอย่างว่าอย่างนั้นอย่างนั้น
อ๋อนี่นี่เติมสีเหรอ อ๋อเดิมที่ที่ขัดมาเป็นอย่างนี้ เอาสีนี่มา เพิ่มนิดหน่อย
เออ
มันก็เด่นขึ้น
ได้ดีคำดู สีจริงเป็นอย่างนั้นคำดีคำดี
ดีสีจิ้มผิงเนาะ
สีจิ้มผิงอย่าจะอยู่ไกลจากนี้ ดีครับดี
ให้ดินสอพองเอาพอกเข้าไป
เรือรามจักรนี่มีป้ายป้ายขึ้นมา
โอ้มีชื่อเรือชื่อเรือแล้วค่ะ
อ่า มีป้ายข้างหน้าข้างหลัง
โอ้เราขึ้นไปวางบนนั้นเลยเหรอ บังหมดเลย
พระท่านให้ลงรักปิดทองเลยด้วย
บังอะไรฮะ
เออ
บังบังไอ้
บางนี่
ไปวางบนนั้นมันก็บังหมดเลย
หนุมานดิ บังหนุมาน
ไม่
เออ
บังบังมัจฉานุเอ้ยไม่ใช่แม่แม่นางมัจฉา
บอกได้ อันนี้บอก
เอามาวางข้างๆนี่ตรงนี้ก็ได้
แม่มัจฉานุชื่อ
สุวรรณมัจฉา
เออวางก็บังหมด
มานี่มองได้สองข้างนะครับ ตอนนี้มันได้ข้างเดียว
เฮ้ยก็ไม่ได้ไม่ได้มันบัง
ถนนต้องเลี้ยวไปทางนู้นละมั้งไม่ได้วางเรือ
มันบัง พูดอย่างนั้นก็ได้แต่ว่ามันบัง
มันเป็นแขกมันบันบัง
อ้าวแล้วจะไปตั้งตรงไหนดีล่ะคะ
ตั้งนี้ก็ได้
ฝั่งฝั่งนี้ ทางนั้นนะ
ตั้งข้างหน้านะครับ
ทำสองอันดิเปีย
ถนนนะคะว่าท่านถนน
เปียทำสองอันฟังด้านนี้อันหนึ่งอันนู้นอันหนึ่ง
อันนี้สองที
เรือเรา
สองอันอะ
อันนี้ก็ทำมาแล้วอ่า
เรือรามจักรก็อันนั้นก็อะไรพระราม
นี่
นี่ตั้งอยู่นี่ก็ได้
รักษ์นะ
ทางเสาเหรอ
ไอ้อะ
อ่า
เอาไว้บนก้อนหินเนี่ย
อ่า
เนี่ยบนก้อนหินนี่ก็ได้
ทำสองด้านเลยเอาไว้สองด้าน
มีคำว่าเรืออยู่เขารู้อยู่เรือเรือเรามาจาก นี่แหละ
ไอ้มันบังเลยโอ้ยจนทนเลย
นี่ก็แปลนเกินไป แปลน
แปลนก็เป็นอะไรล่ะ
มานั่งเทศ
ก็เห็นเขาอุตส่าห์
นั่งเทศได้
มันบัง บังเขา
ต้องทาสีใหม่แล้วมั้งดูคิด
นั่งตรงนี้ก็ได้นะ นี่มันเหมือนลูกศร
เขาทานี่ไงเขาทามา
ชี้มาเนี่ย
หมายถึงเรือไอ้พระรามรักษ์
อ๋อ เออไม่ไม่ไอ้นี่เขาต้องใส่ใส่ไหมต้อง
พระราม
อันนี้เผื่อพระรามจะลง
พ่นไป ไอ้นี่มันสิ้นมาแล้ว
พระรามลักษ์เนี่ยนะ
มันสิ้นมาแล้ว
ทะเบียนทะเบียน เอาทะเบียนออกไหมครับ
นั่นแหละขังดีทะเบียนนะเอาไว้
ทะเบียนเอาไหมคะ ชัดเลยค่ะฝั่งเนี้ยหลายตัว
<laughs> อ่านไม่รู้เรื่องแล้วทะเบียน
ทะเบียนเก่า เก่าได้ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์สามศูนย์แปด
ตีตัว ตัวเลขอะไรไม่รู้แล้ว มัวๆเอา
โอ้ไปเอาไม้กันเกลาเขาที่ไหนเขามาทำ
มีมีเลขอีกแล้วนะคะ มีเลขอีกแล้วค่ะ
เดี๋ยวชาวบ้านมาขูดเอาเลขนะ
สองห้าหกสี่ สองห้าหกสี่
ถูกหวยขึ้นมาแล้วยุ่งนั่นน่ะ
ไม้กันเกลา
มันเก่า
กันเกา แล้วก็เกาตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
เกาตรงนี้โอ้โหหินมาเรียงเป๊ะเป๊ะเป๊ะ นี่นี่นี่ เอาปีกออก
เออไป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 หาบังออนดีกว่า
ปีกออก
สองโลห้าแล้ว
สองร้อยห้าแล้วเหรอ
ค่ะ
โอ้ดี
ทำไมเพื่อนศูนย์อยู่ไกลจังเลย
โอ้บอกสองโลห้าแล้วนี่ขาอ่อนเลย
นี่ครับออกดอกต้น
สองโลห้าพอดีเลยเนี่ยถึงสามโลพอดีเลย ห้าร้อยเมตร
ได้ครับ ได้ครับ รอบถือวงรอบ
ไม่ถึงหรอกนี่ไม่ถึงห้าร้อยเมตร
ไม่ใหญ่นะคะ
ถึงอยู่
แค่นี้ไปถึงครึ่งร้อยเมตรเอง
ถ้ารอบใหญ่ก็ต้อง
สองร้อย
ถนนตรงกลาง
เออ
ตะปืดตะปืด
เจอตำรวจพอดี
มาเงียบเชียบนะบ้านนี้เมืองนี้
เขาไปทำงาน
อ๋อไปอยู่ตรงสวนหมดเลย
ลงสวนเนี่ย
บ้านเล็กเมืองน้อย
โอ้ยแปลนดีกว่ากันแล้วก็แปลนดีเว้ย
อ่าแข่งกับป้าเล็กอ่ะอ่า
เขาสัมปทานกันครับ
ทะเลได้เหมือนกันอร่อย
ใช่แล้ว เออ เห็นท่าเดินแล้วรู้เลยนี่ตาลเลยนี่ นะ ตาลนี้ไม่หวาน
นมัสการค่ะตาลเข้มตาลเข้ม
ตาลนี้เด็กกลัวเลย เฮ็ดยัง
หนูเอาของไปที่โรงครัวค่ะไปถวายสมณะค่ะญาติธรรมฝากมาค่ะพี่พี่ชิตตะวันค่ะ
อ๋อสละ
เป็นขนมต้มของข้าวหลาม
นู่นครับนู่นครับ
ฮะ
จาน
ออกแน่ออกหน่อยนึงไง
บอกน้อยหนึ่ง
จานน่ะ
หย่อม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 
เดี๋ยวก็เต็มต้น
มันไม่มันไม่ค่อยเจริญมันไม่ค่อยจะ ไม่ใช่แข็งแรงมันไม่ค่อยจะ
เป็นไง
โทรมๆอย่างนั้น
มีต้นไม้เพี้ยนหมด
โทรมๆอย่างนั้น
แม่สะอาดจังเลยถนน
ไม่สมบูรณ์
เรียบเลย
เอาต้นใหญ่มาปลูก ไม่ได้ขึ้นจากเม็ด
อืมอ๋อล้อมมาแล้วครับ
ซื้อมา
ซื้อมาเลย
ต้นละสี่ร้อย
ล้อมมา
ผักแม็กต้นนี้ใหญ่ดี
ล้อมไม่ใหญ่เท่าไหร่
โอ้มีเนี่ยเล็กๆอันข้างล่างกินได้ดีพอดี
กำลังกิน
ลูกมันเป็นในต้นเพาะต้นปูมัน
ลูกมันเล็กๆ
ปูมันมากินเรื่องรุ่นเลนมัน กินกินเลนมัน
เดี๋ยวเรามาล้อมนมแมว
เออ
ขึ้นแล้วนมแมว
เนี่ย
แต่ก่อนเยอะเลยเต็มไปหมดเลยนมแมว
โดนตัดหมด
ต้นตัดทิ้งไปเยอะ เอามันเปรี้ยงเยอะ คุมอะไรเขาตายหมด ต้นไม้หยงไม้ใหญ่คุมตายหมดเขามันเปรี้ยง
แม่ครัว ออกมามอง ไม่แวะ
วันนี้ไม่แวะอะไรคิดถึงบังออน
เป็นไงคุณ จริงยังที่จริงกันยังได้ดอกไม้เลย
กินสมุนไพรอะไร
หาขยะแน่เลยค่ะ
ต้มไอ้รักษาโควิด
ต้มยำเนี่ย
ต้มยำเครื่องต้มยำ
ดินต้มยำ
หาขยะ
นั่นแหละเอามาพ่นให้ทั่ววัดเลยไงหาขยาด
นี่นี่ นี่นี่สมุนไพร
อะไร อยู่ โอ้สิ่งที่นั่น
เอาหน่อยเอาหน่อย
อยู่ที่นั่นคงจะมีเวลาพักได้มากกว่าอยู่นะครับ
เอาหน่อยเอาหน่อย วันนี้ไม่แวะเด้อ
อ่า
กลับราชการมา
บอแวบอแวมือนี้บอแว
สาธุ
มือนี้บอแวเด้อ โอ
อะไรนะอย่ามาสู้คิง
ย
ซูนคิง
มือนี้บอแวมือนี้บอแว
จะไปนอนแล้วอย่ามาสูนคิง
แปดโมงครึ่งพอดีเป๊ะเลย
ที่ธาตุดินเสนอว่าเราน่าจะมีรายการรำลึกถึงคนดีที่จากไป
สาธุ บาลา
อืม
พิพิธภัณฑ์เขาทำกันมาทุกปี
พ่อท่านคะ โอ้วันนี้ทำไมแสงแก้วมีโอกาสได้เจอพ่อท่านเนี่ย
เห็นไหมอ่ะ
แก้ว
เรา
แก้ว
เรามีคนใหม่ๆขึ้นลูกใหม่
สมแมทก่อนสมแมทก่อน
ที่พวกอุโบสถพวกอะไร
อ๋อ มาถึงคนใหม่
อะไร ขึ้นลูกใหม่
เออ
อะไรนะสัมภากร
จ้า
ที่มาพูดกัน
ไหนเขาอยู่นั่น
ๆอ๋อมีมีเป็นสารก็มี
เอาไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละ
เป็น
วางไว้นั่นแหละ
อ๋อ
พ่อท่านคะแสงแก้ว
เดี๋ยวใกล้
พวกพี่
ได้มีโอกาสไป
เป็นตัวอย่างนะที่มี
ไป คารวะธรรมท่านอาจารย์เจ็ดแก้ว
คนใหม่แล้วฝึกไฟแรง
ครับ
นะคะแล้วทีนี้แม่น้ำที่เป็นอยู่ตรงนั้นนะคะ เขาก็มอบให้แสงแก้วแสงแก้วก็จะเอามาถวาย
สี่ห้าคน
พ่อท่านและหมู่สมณะนะคะ
เดี๋ยวให้ มีมีก็เป็น
อ้าว
ก็เลือกมาได้
เดี๋ยวให้ใครมายกไป
คือลูกใหม่
อะไรอ่ะ
อ้าว
สลายเหรอ
ต้องเกาะออกห่างท่านเพราะว่า ขอบพระคุณท่านมากเลยค่ะ
อ้าว
ๆ